ครับผม
แต่ว่ามันหาหนึ่งนี่พี่น้องสิบห้า
สิบห้า
ล้านสามคนผู้หญิงไปจับ
อ่า
ก็ได้หนึ่งหาเพิ่นว่าเพิ่นกำลัง
ครับผม อืม
สิบ่ได้อยู่บ่นี่
เอาครับผมเนาะ
จังว่ามันสิได้เงินอีหยัง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะ
เออ
เอาพี่น้องเนาะ มาตามต่อโค้งสุดท้าย โค้ง สุดท้ายครับผมเนาะ
สิบ่แม่นตัวเฮาได้มา
อาจารย์เล็กเม็ดเดียว อาจารย์เล็กเม็ดเดียวโค้งสุดท้าย จะยินเข่าหูแล้วพี่น้อง
มามาให้
เนาะ ว่าได้เลข ตัวดีมาก
เออ
มือนั่น นี่เขาฝันดีว่าสั่นไปลงทุนเรียบร้อยแล้ว
ว่าบอกยายแล้วเด้
เฮ้
บอกยายแล้ว
บอกแม่บ้านแล้ว
บอกแม่บ้าน
บ้านนำเลย
เอา เอาทุ่มมดมีได้บ่
จักแล้วโมจักน้ำเขาเลยเด้อ
โอ้
บ่บ่ฮู้น้ำเขาเด้อบ่
บอกให้ซื้อครับ
โอ้บอกใครแล้วลง
บอกเลยเด้
ลงทุนเรียบร้อยแล้ว
สิบ่จังสันอยู่บ่หือ
แต่ว่ามือขึ้นวัดพระเป็นจังได
โอ้ไข่แตกออกได้เสียเลย
ฮะ
ไข่แตก
เป็นจังไดติ่งชิ่งบ่แม่กระตุกกระตักจักหน่อยบ่
ไข่แตกออกแต่แล้วว่าสิ
ฮะ
นั่งกันภาวนาแนวเมื่อคืนนี่เฮ็ดหยังก็บ่ได้แหมโอ้ยเสียดายมือมัน
อ่ะ เป็นไงบ่สบาย
บ่สำบายไหม
โอ้ยนางติดบ่นิ่ง
ว่าแล้ว
โอ
ไข่แตกเนาะ
้ เป็นจังไดบาดนี้
ได้หายาให้กินอยู่วัดมือไว้
โอ้เด็กออกกระทรวงดอก
เออได้บอกกันอีก
เออเด็กออกกระทรวง
เบาเวอร์เลยพี่
อ่าที่
ว่าแล้ว
ที่สำคัญนะพี่น้องเด้อเลขเพิ่นงวดนี้เนาะ
อืม
ต่องวดก็คือหนึ่งห้ากับสามศูนย์
หนึ่งหากับสามศูนย์
ครับผม
ค่ะ
เนาะ
อืม
แต่ว่าเป็นนางขอน้ำพุ่มมาสั่น
เออ
ได้มาเพิ่มเติม
เออได้มายกช่วงตัวใหญ่เลยพี่น้องได้สิบ่เห็น
อ่า ได้มาเพิ่มเติมพี่น้องคุณอยู่เครื่องคุณ อยู่เบื้องบนคุณว่าสั่นเด้
เอ้าเขาจะมานั่งทับไปแล้วดิ
สูง อ่า อยู่สูงขนาดพี่น้อง
อยู่สูง
นี่พี่น้องจานเล็กเม็ดเดียว
เห็นไหมพี่น้อง
เนาะได้ศูนย์สามห้า
อืม
ว่าสั่น
อืม
เนาะแล้วก็สองตัวห้าสาม
ค่ะ
แต่ว่ามือนี้ ได้ยินแว่ว
เอาฟันมือขึ้นมันบ่
ได้ยินแว่ว
ขึ้นมันผ่าฟันมือขึ้นมันผ่า
ขึ้นว่านนี่ไหม ขึ้นว่านนี่ไหม
คืนวัน
ขึ้นวันมันเป็นวันอัน
วัดโกน
จัน
วันโกนบ่บ่
บ่
มันแต่งอยู่ แต่ว่า
โอ
มื้อนี้มันเป็น้วันอัน
คืนนี้คืนนี้วันอังคารบ่คืนวันอังคาร
อืม ครับผม
ว่าวัน
พูดได้เหมือน
คันคันคันวันพระวันอังคารนี่มันสิวันอังคารนี่เป็นเบิดเดือนเลยเด้
โอ
คันมีวันอังคารวันพระมื้อน่ะ
้
มันสิฮอดรอบมากับวันอังคาร
โอ้คัดวันมันวันพระตรงกับวันข้าน
อืม
โอ้ก็สิเป็นรอบของเพิ่นอีก
เป็นรอบอีกเนาะ
เพิ่นไปขอวันอังคาร
อืม
เพราะใจวันอังคาร
อืม
แต่ว่ายังบ่ยอมแพ้เลยคันบ่เข้างวดนี้
ฮะ
ไม่
โอ้ยังไม่ยอมอืม
ยอมบ่ได้
เอา
ใช่ใช่
ก็สิว่าฝันดีอยู่แท้
ฝันดีอยู่
เออ
แต่ว่าก็มั่นใจว่ามันสิเข้าเลย
ฝันว่าตัวใดจังไดแน่บาดนี้แบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้ไปหยัง
ฝันไปตึงแหนะไปตึงแหมัน ได้ปลาเนาะมันบ่เคยฝันจักเที่ยนะ
ปลานี่ปลาข้อบอกที่ว่าปลา
ปลานั่นแม่ปลาอหย่างตัวมันเปียๆนี่เห็นนะ
ปลาตะเพียน
ปลาอหย่างตายที่โชคปลาอหย่างมันเป็นไงมันอุ้มขึ้นมา
เออ
ปลาได้ปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่แต่ว่าบ่ได้หลายตัวได้ตัวเดียว
เออ
ได้ตัวเดียว
เนี่ย
ใช่ว่าตัว
แต่ว่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ไปตึกแห
เนี่ยตึงแหว่าซั่นฝันว่าไปตึงแห
ครับผม
เลย ปลา ดึงขึ้นมาบ่ได้งมได้เลยเนี่ยห้าวขึ้นมาได้เลยดึงขึ้นมา
เอาห้าวขึ้นมาเลย
ปลาแหไหม แย่กับหาเนาะปลากับนึงเนาะโอ้ย
อ้าวโอ้แม่น
<laughs> เออ
โอ้ แหก็ห้า
โอ้
เออ
ปลากันหนึ่ง
เออ
เพิ่นให้มาจะตองหมดแล้ว
ว่า
หนึ่งหา
ว่าสิว่าเตะเขากลัวกับของเออพี่น้องเอ้ย
เตะเขาก่อน
ว่าคันว่าคิดยังว่าได้ปลานี่ก็ถือว่าโชคแล้วบ่คันตีเป็น
เนาะ
ปลา
เลขมันก็ถือเลยได้สิบห้า
ว่าจังซั่นแหล้ว
โอ้
อืม ได้แล้ว
เมื่อ บอกยายนะมื้อเช้าโทรไปบอกเพิ่นว่ายายเราไปอุดร
อ่ะ
อ่า
ยายจะซื้อหวยแล้วบ่
อย่าลืมนะเตี้ย
ซื้อแล้วซื้อแต่มื้อพุ่นแล้วว่าซั่น
โอ้
อ่า
ฝันดีป่ะ
อืม
ไปตึกแหได้ปลาตัวบางไง
แต่ผู้ขายก็ยังโอ้แต่ผู้ซื้อก็ยังฝันฝันดี
อืม
ฝันดีเลย
ฝันเกี่ยวรถเจ้าของ
ยายเรา
ผู้ผู้เพิ่นอัน อัน
เรายังฝันดี
เตี้ย
ฝันเกี่ยวรถเจ้าของรถเจ้าของก็สิบห้าเนาะ
ไม่ไม่เลข
หึ
เลขทะเบียน
สี่ตัวมันอะไรมั่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า
โอ้คนฝันเกี่ยวรถเพิ่นหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ฝันเกี่ยวรถ
มันก็เลยเป็นเลขโตได้มา
อืม
มันกล่อมกันเบิด
มันเลยเข้ามาหากัน
โอ้เรียกรถเพิ่นหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า
เนี่ย
มันเป็นเลขสี่ตัว เป็นเลข
โอ้เพิ่นก็ฝันดีเพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่น
อืม
เด็กน้อยไปวัดว่านไหมบ่ลุงเด็กน้อยสามคนไปจับปิงปองว่านสามคนได้ตัวเดียวกันหมด
หึ
ตัวไหนล่ะ
สิบห้า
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 อ้าว
ข้างคุณกับอะไรกำลังจำเกี่ยวพอดี
วัดอะไรเนี่ย
สิบห้า
วัดผู้จันหอมนี่แม่เล็กน้อย
แต่ว่าพาผู้จันหอมนะ
โอ้ ตรงกัน
เต้
ว่านนะ
เออ
อืม
ผู้จนหอมก็ได้
ไปหาเขาละมันขึ้นนี่ปูปูสั่น
เด็กน้อยมันยิ่งสามคนเนี่ยหลานเงื่อนล่ะ
แบบมัน
จับคนละลูกละลูกตัวเดียวกันหมดเลย
ไปจับมัน ที่ฟอง
อยู่เฮียนเจ้าบ่เดี๋ยวนี้ว่าอยู่เดี๋ยวนี้
ได้แต่เลขสิบห้าไป
โอ้ยหน่อยอยู่บ้าน
<laughs> อะไรจะบังเอิญตรงกันปะนั่นเต้
เด็กเด็กหน่อยอยู่บ้านนี่แหละบ้านนี่
เล็กน้อยอยู่เฮียนแม่หลาน
อืม
เออร้านนี่แหละ
เฮียนแก่น่ะ
ไปจับโอ้ไปเสี่ยงโชคอยู่วัดได้ตั้งสิบห้าไปสามคนบอกผู้หญิงเบิดบอก
เสียโซ่ ไปสามคนยังผู้ยิ่งไหมื
อ ม
จับได้แต่สิบห้าไปกันเบิดเลย
โอ้ อันนี้เขามาไล่งานมาได้แต่สิบห้า
ผู้อยากหอมติ
ผู้อย่าง
โอ้เพิ่นไป
เขาไปว่านี่ไหม
ผู้อยากหอมดีเลยเนาะ
เพิ่นขึ้นไปเสี่ยงโชคโอ้ผู้มันดีเด้อเรียกเพิ่นเขาดีอยู่
วันนี้ เขาเลยว่ากันฟังเขาว่าเขาไปหัน
อ่ะ
คนหัวลุกเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ว่าซั่น
เออ
อัน พุ่มเพิ่นแข็ง
ผู้เพิ่นดี
พุ่มเพิ่นแข็ง
ผู้เพิ่นดีเนาะ
แต่ว่าจับจังได๋ก็ได้แต่สิบห้า
ได้สิบห้า
แต่ว่าจับคนละเทื่อบ่
ครับ
เด็กน้อยสามคน
จับคนละเที่ยแล้วเด็กน้อยสามคน
โอ
อ่า
บ่ได้จับพร้อมกันนี่
้
เพิ่นก็เอาใส่มือยัดให้แต่สิบห้าสิบห้าใส่มือติ
สิบห้าได้พี่น้องเอฟ ซี ได้นี่สิบห้า
โอ้อย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วจะได้วงกลมไหมนี่
บัดนี้ดองก็ยังตีอยู่ยิงอยู่เสื้อ
<laughs>
มันเข้ามาทางไหนเนี่ย
สิบห้า
ฝันเกี่ยวรถกับเลขรถ
ตี นอนอยู่ได้เลยดิจับเห็นไปลุกปังงานแบบตี
เลข เลขรถกับสิบห้า
เลขรถก็สิบห้า
อ่า
เด็กเด็กนี่ก็เป็นหลานเพิ่นนั่นแหละว่าง่ายเนาะ
อ่า
เอาว่า
เด็กผู้หญิง
เป็นลูกหลานผู้หญิงสามคน
อืม
ไปจับไปเสี่ยงกันเลย โอ้ไปขอโชคขอลาภได้แต่สิบห้า
อื ม
สิบห้าแสดงว่าสี่เทื่อผลตัวนี้
อืม
สี่ครับ
เออซื้อบ่เป็น
แนวทางเนาะ
อืมก็สิบ่แม่นโชคแม่นหมานหรอบ่พี่น้อง
แล้วเขาฟังอยู่แล้วว่าสิบ่ซื้อ
ว่าอยู่
อืมเอาวงวงกลมสิบห้านำแน่ซะ
เอาเห็นบ่ วงกลมสิบห้า
เน้นๆเลยเนี่ยสิบห้านะ
เมื่อนั้นข่อยมาตาผุน
เป็นไงอีกนี่
ข่อยเห็นพญานิดนั่งอยู่หั่นข่อยเลยเข้าไป
อืม
อืม
ไปบอกเล่า ตาตา จะลืมซื้อ จอกให้ก่อนแน่เด้อซั่นว่า
จอก
ว่ามันกับฝันดีอยู่ก็เลยว่า
โอ
อ่า
้
เราได้เขียนไว้นะ
เขียนไว้
แต่ว่า อย่าอยู่โดนนะอยู่โดนไรไปหาซื้ออะไรเด้อ
โอ
อย่าอ้ยู่ด่วนไหล
หาซื้อยาก
มันหาซื้อยาก
อย่าฟังซื่อๆเด้อติ
เนี่ย
อืม
ฟังได้ยินแล้วฟ้าวไปหาไว้
เราเคยได้แล้วพ่อใหญ่เราเคยได้
โอ
โอ้เด็ดสุดๆเลยแสดงว่ามันตรงกันทะเบียนรถกับลงท้ายหนึ่งหาเนาะอาจารย์เล็ก
้ ครับผม
ได้เราได้เรื่อยอยู่เด้
อืม
ได้นำหมา
โอ
เด็ดสุดๆค่ะพี่น้องสิ
้เพิ่นเคยได้เพิ่นก็สิบ่นวลอยู่บ่
เพราะว่าเรา
เนาะ
ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นก็สิอาศัยเงินผู้เฒ่าเพิ่นละ
อ่า
ค่ะ
พอได้
เราไปเฮ็ดไม้กวาดไม้หยังเนาะ
เป็นทุนเป็นฮ้อนเตี้ย
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าไป
โอ้ฟันดีไรเห็นป่า
เนาะ
ไปเมื่อนั้น
คือว่าโซ่ก็ได้หนึ่งฟัน
เนี่ยบ่ได้ไปเอาไม้ไปหาเราเนาะ
อื ม
เอาเขาไปฝากนะเขาได้พอดี
เอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายครับผมเนาะ
พิจารณาดู โค้งสุดท้ายอาจจะเห็นเมืองทั้งหมดทั้งมวลแนวทางอาจารย์เล็กเม็ดเดียว
อ่า น่ะ
เม็ดเดียวอีนี้พี่น้อง
อ่า
ว่าซื้อก็ซื้อไปสิบห้า
เนาะอย่าพลาดได้อพี่น้องเด้อ
ที่ ที่สำคัญ
โอ้ยมืออื่นพุ่นเนาะ
นี่ตรงกับทะเบียนรถอาจารย์เล็กเพิ่น
เอาแล้ว
ครับผม
แต่ว่ามันหาหนึ่งนี่พี่น้องสิบห้า
เอาร้านมาบ้านเอาเงินมาบ้านก่อนล่ะ
สิบห้า
ล้านสามคนผู้หญิงไปจับ
อ่า
ก็ได้หนึ่งหาเพิ่นว่าเพิ่นกำลัง
ครับผม
ร้านร้านจ้อยนี่ไปจับลูกปิงปองอยู่ว่า
กินเขาอยู่
อ่า
สิบห้า
ยังสิตรงกันปานนั้น
อ่า
ได้เลยสิบห้า
สิบห้าตัว
แต่ว่าสิบห้านี่อาจารย์เล็กเพิ่นให้ตั้งแต่ตองวด
ต้องงวดครับ
บ่แม่นว่าแอดเพิ่งเขียนเพิ่นให้ตั้งแต่ตองวดเพิ่นให้มาสองหางก็คือหนึ่งห้ากับสามศูนย์
ไม่ได้ตั้งใจไว้เลยไม่ได้ตั้งใจไว้เลย
ครับผม
เออ
แล้วเพิ่นก็ไปทำพิธีขอโชคเนาะ
แม่
ครับ
อันนี้ไปนั่งขอ ได้ ศูนย์สามห้า
ครับผม
อาหารสามมาจะใส่นี่
เอาไปขอรอบสองบ่
หาสาม
อ่าเด็กก็ตัดออกจากหันเด้
อืม
โอ้ ตะไทายมัน
สามห้าห้าสาม
โอ
เอ้
ครับผม
อยังอยู่นี่
ก็สิบ่ตัดบ่กลับแม่บ่
อ่า
อ่า
อ่าก็อย่าลืมด้วยพี่น้องศูนย์ห้าสามห้า
อืม
สามศูนย์
โอ้
เนาะแล้วก็
จะเข้าไปเจ้าที่
เน้นเน้นสักหน่อยก็คือหนึ่งห้า
หนึ่งหาเอาวงกลมสักยังไง
ครับผม
เอาวงกลม
หนึ่งห้า ได้พี่น้องได้ว่าบังเอิญ ตรงกันหลายอยู่
เอาวงกลมไปแล้วไง
เนาะฝันเกี่ยวรถกับฝันเกี่ยว
รถก็หนึ่งหา
ครับผม เนาะ
อืม
ฝันว่าได้ปูได้ปลาพร้อม
โอ้ที่แน่ๆที่แน่ๆไปเสี่ยงสลากมาแล้วเสี่ยงสลากกินแบ่งมาแล้ว
อ่า ครับผม อ่าไปบุกมาแล้ว
ฝันดีฝันดี
ครับผม
ฝันเห็นปลา
อืม
ตัวเดียวแต่ว่าตัวใหญ่
ครับผม
นะ
เอาจวดได้พี่น้องเด้อผู้ใดอ่า
อ้าวเฝ้า
อ่ารอค่อยเนาะอย่าเบิ่งซื่อๆ
อย่ามึงซื้อๆประมาณนี้
อ่า
เดี๋ยวโอกาสได้ดิ
เนาะเสียโอกาสเดี๋ยวสิว่าออกมาเห็นอยู่
เมื่อกี้นี่แพงเขามากกับเกี้ยงแล้ว
อ่า
บ่มี
ลอตเตอรี่เข้ามากับบ่เหลือแล้ว
ค่ะ
เนาะสำหรับอ่า
มีแต่มือแรก
ตัวนี้
อืม
เนาะพี่น้องเอากระดาษนก
โทษ
อ้าว
ง่ายให้เพิ่นดู
อ่าอันนี้ก็คือ
เอา
ตั้งแต่ตอนหมดพี่น้อง
ครับผม
ไฟแช็ก
แล้วก็มาย้ำให้ว่าอ่ามันตรงกันกับทะเบียนรถเพิ่น
อืม
หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า
ครับผม เอา
หลานสามคนผู้หญิงสามคนไปจับ
อ่า
ปิงปอง ก็ได้แต่หนึ่งหา
อ่า
อัศจรรย์ว่าพี่น้อง
แสดงว่ามีโอกาสสูงพี่น้อง
ค่ะ ก็พิจารณาดูให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะพี่น้องเอฟ
เนาะ มี เอ่อ
ซี เด้อ
มีโอกาสเป็นเศรษฐีแท้ในงานนี่พี่น้องเอ้ย้
โอ
เนาะ
ค่ะ
ซื้อหน่อยได้หน่อยว่าสั่น
โอ้
ซื้อหลายได้หลายว่าสั่นพี่น้องเอ้ยเนาะหนึ่งห้า ฟาดรถเนาะสำหรับตัวนี้
โหลด อ่ะ
อาจารย์เล็กเม็ดเดียว
ค่ะ
เนาะโชคๆมันหมานสุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ